ผู้ชายรักคุณจริงหรือแค่รู้สึกดีเช็คจาก 5 สิ่งนี้ ข้อ 1 สิ่งที่เขาทำกับคุณในตอนที่คุณไม่น่ารัก ถ้าเกิดว่าสาวๆนะคะ มีนิสัยเสียอะไรบางอย่าง แล้วก็แสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีกับแฟนนะคะ ถ้าผู้ชายที่เขารักคุณจริงๆนะคะ เขาจะตักเตือนคุณและพยายามทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้นอย่างเช่นนะคะ คุณอาจจะเป็นคนขี้งอนขี้น้อยใจง้องแงงอะไรใช่ไหมคะ ก็จะตักเตือนคุณว่าที่รักอย่าทำแบบนี้อีกนะ เธอทำแบบนี้แล้วเธอไม่น่ารักเลย ถ้าเธอเนี่ยเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เธอเป็นคนที่แบบว่า หัวเราะบ่อยๆเนี่ย เธอเป็นคนที่น่ารักนะ ผู้ชายที่รักคุณจริงจะตักเตือนคุณนะคะ แตกต่างจากผู้ชายที่รู้สึกดีไปวันๆเขาจะไม่แคร์ไม่สนใจว่าคุณจะเป็นยังไง คุณจะอยู่กับที่คุณจะมีนิสัยเสียอะไรนะคะ เพราะเขาแค่รู้สึกดีแค่นั้นเอง ไม่ได้คิดที่จะซีเรียสจริงจังอะไรกับคุณ ไม่คิดที่จะคบกับคุณเป็นแฟนจริงจังนั่นเองค่ะ ข้อ 2 คำพูดในวันที่คุณล้มเหลว การที่จะรู้ว่าผู้ชายคนไหนเนี่ยรักคุณจริงให้ดูเวลาที่คุณลำบากนะคะ อย่างเช่น คุณอาจจะประสบปัญหาธุรกิจอะไรบางอย่างแล้วแบบล้มเหลว คุณทำแบรนด์สินค้าแล้วคุณล้มเหลวนะคะ ถ้าผู้ชายที่เขารักคุณจริงๆ เขาจะปลอบโยนคุณอยู่ข้างๆคุณช่วยคุณแก้ปัญหาแล้วปลอบโยนว่าที่รักไม่เป็นอะไรนะ เธอล้มได้ เธอก็ต้องลุกขึ้นได้เช่นเดียวกันวันหนึ่งเนี่ย เธอจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ฉันเชื่อว่าเธอทำได้ แต่ผู้ชายที่รู้สึกดีอย่างนั้นแหละเขาไม่ได้จริงจังซีเรียสอะไรเนี่ย เขาจะพูดตอกย้ำซ้ำเติมคุณว่าเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าอย่าทำฉันบอกแล้วว่าอย่าทำสินค้าอันนี้นะเธอล้มเหลวแน่นอน เธอเจ๊งแน่นอนอะไรแบบนี้เขาจะตอกย้ำซ้ำเติมคุณนั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ซีเรียสจริงจังอะไรกับคุณ เขาไม่ได้รักคุณจริงๆ นั่นเองค่ะ ข้อ 3 ท่าทางของเขาเมื่อเห็นผู้หญิงที่สวยกว่าคุณให้สาวๆลองสังเกตดูนะคะว่าเวลาที่คุณเนี่ยอาจจะไปไหนกับแฟนใช่ไหมคะอาจจะไปกินข้าวแล้วมีผู้หญิงสวยๆนั่งโต๊ะข้างๆนะคะ แล้วมีท่าทีเนี่ยมาสนใจแฟนคุณอาจจะมองบ่อยๆ อาจจะยิ้มให้ลองดูซิว่าแฟนคุณเนี่ยเขาจะมีปฏิกิริยายังไง ถ้าแฟนคุณเนี่ยไม่สนใจเขาจ้องมองแต่คุณคนเดียวเท่านั้น เพราะเขาโฟกัสแค่คนตรงหน้านั่นก็คือคุณ นั่นหมายความว่าผู้ชายคนนี้รักคุณ แต่ผู้ชายที่รู้สึกดีไปแค่นั้นเองนะคะ แต่ถ้าผู้ชายที่แค่รู้สึกดีนะคะ เมื่อมีผู้หญิงสวยเนี่ยทำท่าทีมาสนใจยิ้มให้แบบว่ามองบ่อยๆ เขาจะมองกลับแล้วก็มองผู้หญิงคนนั้นไม่สนใจคนที่อยู่ตรงหน้าคือคุณ นี่คือผู้ชายที่รู้สึกดีนะคะ แตกต่างจากผู้ชายที่รักคุณจริง ให้สาวๆลองเช็คดูนะคะ ข้อ 4 ปฏิกิริยาเมื่อรู้ว่าคุณไม่เป็นอย่างที่คิด สาเหตุอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้คู่รักเนี่ยเลิกกันก็คือการคาดหวังว่าอีกคนหนึ่งจะทำอีกสิ่งหนึ่งได้นะคะ อย่างเช่น คุณอาจจะ ไม่สามารถที่จะสมัครงานนี้ได้ หรือว่าคุณอาจจะไม่สามารถที่จะทำในสิ่งที่เขาคาดหวังได้อาจจะไม่แบบประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานใช่ไหมคะ แล้วเขาเห็นคุณทำไม่ได้นะคะ ผู้ชายที่เขาแค่รู้สึกดีกับคุณนะคะ เขาจะแบบว่าถอยห่างจากคุณไปนะคะ อาจจะหนีหายเข้ากลีบเมฆไปเลยก็ได้ แต่ผู้ชายที่รักคุณจริงๆนะคะ เมื่อคุณเนี่ยทำในสิ่งที่เขาคาดหวังไม่ได้ เขาก็จะปลอบโยนคุณว่าเอ้ยที่รัก เดี๋ยวเธอก็ทำได้นะ เธอลองทำสิ่งนั้นไหม เธอลองทำสิ่งนี้ไหม นี่คือผู้ชายที่รักคุณจริงๆ นั่นเอง เขาจะอยู่เคียงข้างคุณทุกสถานการณ์นะคะ ข้อ 5 การตอบสนองของเขาในวันที่ทะเลาะกับคุณ ถ้าหากคนที่รักคุณจริงๆนะคะ เขาจะทะเลาะกันเพื่อให้เกิดความเข้าใจกัน เขาจะพยายามเคลียร์ให้คุณกับเขาเนี่ยเข้าใจกันได้เร็วที่สุด ทะเลาะกันเพื่อปรับเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าคนที่แค่รู้สึกดีกับคุณเฉยๆนะคะ เวลาที่ทะเลาะกันเนี่ย เขาจะทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เพื่อที่จะทิ้งๆขว้างๆคุณไม่สนใจใยดีคุณนะคะ นี่คือผู้ชายที่ไม่ได้รักคุณจริงๆจะทำแบบนี้นะคะ และนี่ก็คือนะคะ 5 ข้อที่สาวๆจะเช็คได้ว่าผู้ชายเขารักคุณจริง หรือแค่รู้สึกดีนะคะ ถ้าสาวๆคนไหนเจอสถานการณ์ที่ไม่ดีคุณขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เรามีคุณค่าคู่ควรกับผู้ชายที่ดีเท่านั้นนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ